นั่นแหละครับ
อู้
อุ้ย
เอ้าจะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung และวอบลัฟไนทีวีนะครับ ก็เรียกว่าโชว์โหดนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น จี ที เอ นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นพวกมินิโกงหรือมินิเกมอะไรนะฮะ แต่ว่าผมจะมาตะลุย Heist หรือว่า Heist หรือว่าการปล้นแบงค์หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า H นั่นเองนะครับ ในกลุ่ม จี ที เอ เขาเห็นพิมพ์ H อย่างเดียวเลยนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจตอนแรกอะไร
เอส
ผมคิดว่าขออะไรที่มัน เอช เอช นะฮะ
แต่นั้นมันเฮดป่ะ
<laughs> นะฮะ ก็นะวันนี้เราก็จะมาเล่น Heist นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมตัดสินใจว่าผมจะเริ่มทำตั้งแต่
ครับ
Heist แรกเลย โดยส่วนตัวของผมนะ คือผมทำหมดแล้วแหละ ที่จริงอ่ะผมก็รู้ทุก Heist แล้วว่ามันทำยังไง แต่ว่าผมก็จะแบบเอามาถ่ายคลิปอะไรเพื่อแชร์ประสบการณ์เผื่อมีน้องๆบางคนที่ไม่รู้ว่ามันผ่านยังไง หรือเรามีวิธีพิเศษยังไงในการผ่าน Heist นั้นๆนั่นเองนะฮะ พี่วอปพร้อมไหมเอ่ยครับ
ครับ
กับการที่เราจะไปลุย Heist แรก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคครับ มาพร้อมแล้วก็ดีมากครับ วันนี้ผมอย่างแรกนะครับ คือ คือผมเนี่ยเสร็จหมดแล้ว ผมก็ต้องโทรไปหาเลสเตอร์เพื่อที่จะ request heist แรกก่อนนะฮะ ก็คือโดยการชักโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรไปหาเลสเตอร์
อ่าฮะ ชักโทรศัพท์
แล้วก็ ชักชักโทรศัพท์ครับ ชักโทรศัพท์เนี่ยครับ กด replay heist แล้วก็กดฟรีค่า job นะครับ ก็คืออันแรกเลย อันนี้โอเคเรียบร้อยฮะ มาผมโทรไปขอ heist เขาเรียบร้อยแล้วโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปบ้านของผมก่อนเพื่อที่จะได้กลับไปรับ heist พี่บ๊อบสนใจขึ้นรถผมไหมฮะ
ไป
เนี่ยครับ
เราไปแว้นกันเลย
โอเค นี่เขาก็โทรมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวผมเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะครับ จะว่าไปตอนนี้ครับ ผมมีสิ่งที่เจ็บใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือราคารถคันนี้ผมซื้อมาสองล้านสองแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้แม่งลดราคาเหลือล้านหก แบบ
<laughs>
ซื้อมาตอนสองล้านสอง โอ้ย จากแบบโหผมแทบจะแบบโอเค จี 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 ที เอ โอ้ย
โอ้
มันชนนะ โอ้โห
ดิฟเลย
แล้วผมมาเริ่มเป็น Heist Leader โดยการจ่ายหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยไปก่อนเลยนะ เพราะว่าไม่เป็นไรครับ ตังผมมี มีอยู่ประมาณ สี่แสน ก็ไม่เป็นปัญหาครับในการสร้างห้อง Heist
สี่แสน
แสนสาหัสเลยครับตอนนี้
แสนสาหัส
หลังจากนี้ผมก็จะชวนพี่บ๊อบเข้าห้อง Heist ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับเป็นระดับ
ครับ
Hard นะครับ เพราะว่าบอกเลยครับว่ามัน easy ครับ
easy
โอเคมา เดี๋ยวผมชวนพี่บ๊อบมาเลยแล้วกัน my friend from friend list แล้วก็ไหนดูซิ <laughs> มีเอนเดอร์คุง เอ้ยทำไมเอนเดอร์คุงทำไมพี่เอนเดอร์เขา ชุดอ๋อ อ๋อผมตอนแรกทำไมตอนแรกผมจำได้ว่าที่รู้สึกพี่เอนเดอร์เขาเป็นตัวผู้ชายนะ
เออ เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นตัวผู้หญิงแล้ว
เออทำไม อ๋อเปลี่ยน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 ตัวอ๋อโอเคผมเข้าใจละ โอเคเรามาเริ่มไฮกันเลยนะครับสามสองหนึ่ง เอ้ยเอ้ยใครมันกดกิ่งวะตีตีดหืมผมสงสัยผมต้องซับเถื่อนแล้วครับแบบเต็มพร้อมครับ
ซับเถื่อน
โอ้โอ้ย
Uh-huh. Yes, yes, this will uh,
นี่ห้องนายเหรอ เนี่ยดูร้าจังเลย
do very nicely.
นาย
Very nice place you've got.
ไม่เหมือนห้องเก็บขยะฉันเลย
Very, uh, nothing like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos has become.
โหแล้วนั่นใครอะไอ้ผมขาวมึง แก่เลยไงโอ้โหผมเหลืองนี่ไปโมกุลแน่นอนบอกเลยเอาไอ้นี่
In my day, the psychos at least had the dignity to be psychotic.
ชี้กูอีก ผมนึกจุด ภาพไม่ออกเดี๋ยว
Nowadays, it's all about, uh...
skip เลยเอ๊ะ skip เออ skip เลยแล้วกัน <laughs> คิดภาคนรกไม่ออก <laughs>
<chuckles>
เออจะว่าไปคนที่
อันนี้
skip ได้ก็คือคนที่เคยทำไอ้นี่ไปแล้วนะครับคือเคยทำภารกิจไปแล้วนะครับโดยการกด
อ๋อ
spacebar นั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเป็นคนขับรถให้ขับ ตามถนนประเทศไทยครับเขาบอกให้ขับแบบนี้ครับ
Should ask. We're driving out to the bank, taking a look,
ขับเลนเรา
picking up some equipment, and then heading back to make our plan.
เลนของกู มึงอย่ายุ่ง <laughs> ผมขับด้วย
No one's gonna report missing.
ความรวดเร็วครับไอ้คันนี้มัน ขับช้าเนี่ยถ้าผม
All starting to make sense.
เอาไอ้รถของผมมานี่แป๊บเดียวเหยียบถึงเลยนะ
Security should be light.
ต้อง ต้องเอาเบนซ์ชนน่ะ
Well,
ขับช้างี้
อ๋อต้องต้องต้องเอา
relatively light.
เบนซ์ชน
The lively of your daydreams are raids on the Union Depository.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบนซ์ชนนี่ดมกลิ่นด้วยไหมครับ
Quite job is
ดมกลิ่นด้วย
running over liquor stores and gas stations.
ต้องดมเออโอ้โฮ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
Bonds
โอ้
ไม่ไม่
be worth more than a few rumpled notes and pills.
เกือบ เกือบ <laughs> แต่จะว่าไป
Okay,
รู้สึกรู้ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะ
well, how about we just get there and see where we're at?
ครับเอ็น พี ซี แม่งสบายสุดละ
เออ
เอ็น พี ซี มันแบบว่าเอ้ยกูชิล กูชิลกูอยู่ของกูดีๆพวกมึงยุ่งกันไปติดดาวกันไป
ใช่ ถึงแล้ว
กูสบายอีดอีด
ๆ
โอเคฮะเรียบร้อยครับ
There it
อันนี้ก็คือแบงค์ที่
is.
เราจะต้องปล้น
Take a look.
นั่นเองนะฮะส่วนไอ้
Drink it in.
ไอ้อ้วนนี่มันจะพากไป
I've patched into their security feed on my cell.
เรื่อย
Take a look.
ๆเอาให้ดูหนังโป๊อีกเออเอา
Uh, what are we looking at?
ดูหนัง โป๊
Um, small joint,
<laughs>
not much security.
อันนี้เขาจะเปิด กล้องให้ดูฮะ
Staff won't give a crap, <laughs> especially about the deposit boxes.
รู้สึกว่าขากลับอัน เนี้ย มันจะ เป็นการที่
Customers will probably be thinking uh, how to turn this into a screenplay.
เราจะกลายเป็นว่าเราต้องแฮกนะครับคือพี่บ๊อบเป็นคนแฮกแล้ว
<laughs> The boxes are in the back
เอาคิดง่ายๆ
อะฮะ
by the safe door.
สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ
We want box number one sixty-seven.
ว่าคือแฮกคือยังไงสำหรับไอ้ด่านนี้ ก็คือ
Yeah, it's right on the highway with good access.
การเล่นเกมงูนั่นแหละฮะ
It works for you.
เกมงู
Get out quick, but
แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่ เกมงูแบบโนเกียสามสองศูนย์นะคือแบบ
it'll also work for the cops. Speed up their response time.
เอาให้ผ่านด่านอย่าชนก็พอครับ
Okay?
ก็ก็คล้ายๆเกมงูนั่นแหละฮะคิดง่ายๆ
Okay. We've
ถ้าชนนี่
โอเค
seen what we're gonna see.
fail เลย หรือเปล่า?
Let's go to the garment factory.
มัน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 รู้สึกว่ามันจะรถมันจะเย็นนะครับ เย็นแล้วมันเหมือน
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system.
ว่าใครรถเย็นๆมันไม่น่าไปจะไปจอด ได้แบบเนี้ย
I've written a neat little
อ๋อ
รู้สึก นะครับ
program that'll do most faster.
ผมรู้สึกผมขับชิลมากเลยนะตานี้โอ้ยขอขับขึ้นภูเขาหน่อยโอ้ยเกิดเงี้ยว
แอว โอ้โฮ เกือบ
เกิดเงี้ยวขอขับขึ้นภูเขาหน่อย เฮ้ยอืมขับเขาเรียกว่าขับเลี้ยวครับทางลัดดีที่สุดครับทางตรงอย่าไปสนใจผมบอกเลยคติพจน์ของผมเอง โอเคผมว่าผมผมว่าผมน่าจะขับทางทางถนนดีกว่าเนี่ยผมขับไปขับมารู้สึกขับไอ้ทางนี้นี่มัน
แต่ เออ
I'm calling Paige.
มันรู้สึกมันลำบากจัง
She's my assistant. First, she's gonna get us what we need.
โอ้ยรถรถกำลังมันไม่ พอเดี๋ยว
Then she's gonna saw me in half.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย รถมันขับเครื่องไม่ขึ้น ขับเครื่องไม่ขึ้น
No? You
โอเคครับ มาไม่เป็นไรผมปลอดภัยละ
didn't like that one? Uh, you don't make it easy.
อื้อฮือ
เนี่ยครับเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ safe landing ครับ
It's Lester. By a visual aid.
อุ้ย
โอ้ อื้อฮือ
เอาไม่ตาย
By a visual aid.
เฉียด
ไอคน
It's pretty self-explanatory.
<chuckles> แม่งบอก
ไอคนขับคนฝั่งนู้นไม่
Listen to me.
ตายเลย
Do what I say. Bullets go in here, come out there.
โอ้ ผมไม่ได้คิดจะทำลายนะครับ เดี๋ยวผมสงสัยเดี๋ยวเล่นเกมเสร็จเนี่ยโอ้ยเอาไอ้นี่
คอหัก โอ๊ย ไอ้นี่อะไรของมันเนี่ย
I couldn't resist.
เฮ้ย อะไรวะ ลงไป เคลียร์ได้ไหมเนี่ย
Did you get into their network?
ขับแถมขับรถขับแถม
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตายเอาตายแล้วด้วย
ตายแล้ว ชน ชนเองตายเอง
ชนเองตายเอง มันมันขับรถผิดเลนอะผมขับถูกนะเนี่ย
ก็ใช่ อยู่ ๆ มันก็หักมาเลยงงเลย
เออ นี่ครับ เหมือนเหมือนแบบถนนถนนประเทศไทยอะ
เออ อยู่ ๆ ก็หักเลย ใครจะรู้วะเนี่ย
อยู่ดีหักเบรกไม่ทัน ชนปุ๊บตายปั๊บด้วย ผมบอกเลยว่าการที่คิดจะขับรถเนี่ย ต้องคิดดีๆกันก่อนนะฮะ
กรรม
อย่างแรกเราต้องไปผ่าท่อแต่งเครื่องก่อน
<chuckles>
แต่งไฟซีนอน แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวดึงล้อเปลี่ยนแม็กอะไรแบบนี้ครบที่ครับ
ดึงล้อเปลี่ยนแม็กด้วย
เปลี่ยนยางเลยนะครับ
อ่า เปลี่ยนยาง โอ้ เสา เกือบเหมาเสา
เนี่ยไม่เป็นไร ผมคำนวณไปแล้วครับ
There's Paige. We're leaving this
โอ้
โอเค
car, taking the truck.
เนี่ยบ้านผมสอนให้จอดแบบ นี้
Ugh, I should be using my cane.
อื
Hey.
ม
โอเคครับแล้วเขาบอกว่าให้เข้ารถคันนี้นะครับ ต่อไปคือเขาจะให้ขึ้นรถคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องขับไปที่บ้านของเรานะครับ ก็คือบ้านของผมนั่นแหละ
อะฮะ
ครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมต้องขับระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวของข้างในมันจะเละเอาซะก่อน
เต้าหู้ใช่เปล่า?
Now it's back to the apartment.
เออใช่ครับเต้าหู้ครับเต้าหู้
เรา เราต้องไปส่งเต้าหู้ <chuckles>
ส่งเต้าหู้ส่งเต้าหู้เดี๋ยวเดี๋ยวทุบกระจกแป๊บ
โอ้
ไม่มีอะไรมันขวางทางผม
Is it all there?
I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat?
<laughs> เกมนี้เราทำ อะไรไม่ผิดครับ เอ็ น พี ซีผิด ตลอด เนี่ยครับดูสิ ครับ
เออ
I'll take your
<chuckles>
เดี๋ยวเนี่ยผมผมขับเลน
word for it.
Thank you.
ผมของดี ผมผมดีๆนะครับ
It should all be there. The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill,
<chuckles>
เอ้ย
the files with all the photos and surveillance
เกือบ โอ้
เอ้ย
footage. There's enough here to make us all look real
นั่นไง
โอ้ยสนุกขับรถในเกมคือ
suspicious. Nice little conspiracy to commit more burglary waiting to happen.
เกมนี้มันทำได้หลายๆอย่างครับ คือมันสามารถสนุกได้หลายทางมาก
What, they're gonna charge us with thought crime?
อื มอืมอืม
Not so much thought as everything but the damn thing.
เอาเอาเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว
Here we are with our pants down and a hard-on out to here.
โอ้ ๆ
โอ้ไม่
Well, we're not getting caught.
เป็นไรครับ
These are professionals.
So I hear, the cheapest professionals money can buy.
โอเคผม ว่า ผมขับทางตรง
I like to think of it as
ดีกว่า
เอย
investing in new talent.
อ๋อ
And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde,
นี่นี่นี่ โอ้ย
โอ๊ย เสา ไฟ
that's the way it's gotta be.
มันขวางทางผมเอง
She didn't mean anything by that,
มันเดินมา ขวางผม
by the way. Uh, she's just a little
เสาไฟเสาไฟมัน เดินมาขวางผมอะไม่
If they were offended, they would have said something.
เกี่ยว โอเคผมขับรถทางนี้ครับปลอดภัยที่สุด
อะฮะ
แล้วก็ทางนี้ครับเอ้ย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 แป๊บหนึ่งเอ้ย
เออ
บี เอ็ม อะไรเนี่ยอืมคิดว่าขับ บี เอ็ม แล้วเก่าเหรอคิดว่าไม่ได้ดมเหรอ
ไม่ได้ดม
อืมโอ้โหเอาขับช้าอีกเออมาจะเสยเสยท้ายเลย โอเคครับขับเรามาขับแบบอย่างปลอดภัยครับผมบอกแล้ว
เอาเต้าหู้มาส่งฮะ
เอาเต้ามาส่งส่งที่บ้านครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ผ่านในส่วนของตรงแรกไปแล้วนะฮะอ้าว
อ้าว
<laughs>
อ้าวทำไมได้แพลทินัม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
งง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ฉากที่สองกันเลยดีกว่าครับเราผ่านจุดแรกไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยครับอันนี้เขาก็จะขนของมาก่อนนะครับแล้วก็ไอ้อ้วนนี่มันก็จะพามอีกอะ
อ้าว
Page.
โอเคครับต่อไปคือภารกิจที่เราจะต้องไปขโมยรถคุรุมะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือรถหุ้มเกราะนั่นเอง นะฮะ
อืม
พี่ว่าพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
โอเคไม่พร้อมแต่ผมก็พร้อมแล้ว
จ
แล้วก็ปรับเป็นระดับ hard เหมือนเดิมครับ โอเค แล้วก็เพย์แล้ว ไม่เป็นไรครับอันนี้เราไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่มากครับไม่ต้องเตรียมอะไรมากเดี๋ยวส่วนรถรถผมเอารถหุ้มเกราะไปแล้วกัน
ำอ่าฮะ
คิดได้ไงคือแบบเอารถหุ้มเกราะไปขโมยรถหุ้มเกราะ
<laughs> เออจริงด้วย
ใช่ไหม <laughs> พี่บอลบอกลงเทไว้ก่อน
เอาวันนี้ดีกว่าพอแล้ว
เนี่ยเอาเอาเสื้อนี้แล้วกันครับใส่เสื้อกล้าม
ใส่เสื้อกล้าม นี่จะไปออกกำลังกายใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเลย
<laughs> โอเคเนี่ยครับเอารถหุ้มเกราะผมมาแล้ว
ไปเลย
โอเคเนี่ยเบอร์ล้อเปิดล้อก่อนด้วย เพื่อนครับรถไฟสีแดงนะครับแต่งสีแดงแต่ว่าควันสีม่วง
เอาเอา
Here to talk you through all these jobs.
เดี๋ยว เอาเอาแม่งปิดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ผมมีต้องเคลียร์อย่างหนึ่งก่อน
มันยกมันยกนิ้วกลางด้วย
มึงครับยิงแม่งเลย อะไรนะ อ่ะยิงล้อด้วยอ่ะ โอเคอะมาเดี๋ยวผมรีบขับไปตรงนู้นดีกว่าโอเค โอ้โหถึงตึกนี้ครับแล้วก็กดกดตัว G เพื่อที่จะสวมหน้ากากนะครับอย่ากดตัว F เทียวนะฮะ
กดตรง
โอเคแล้วก็เดี๋ยวขับเข้าไปแล้วก็เข้าไปยิงลุยๆยิงๆแค่นั้นนะครับจบ <laughs> ภารกิจนี้ไม่มีอะไรมากครับมาปรับไฟสูงด้วย เอ้ยเอ้ยขับเลย
เลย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 
เลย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 
<laughs>
รุ่นนี้ผมเอาทียี่สิบมาดีไหมเนี่ยรถแบบขับขับแบบระบบไฮบริดเลย
อ๋อ
ครับเราต้องมี intro ครับเราเข้าไปครับเต็มตัวครับสามสองหนึ่ง
อินโทร
อ่ะยิงมาเลยอ่ะยิงมาเลย เอาเอาเอาล้มเอาล้มล้มล้มเอาล้มไปเอาล้มไปอ้าว
รถไฟล้ม
ขโมยพี่บ๊อบสนใจขโมยขโมยเลยไหมครับ
เอาเลยเหรอ
เอาประหลาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ผมขับประหลาดรอบนี้
โอ้ได้ได้
หรือว่าพี่จะขับ
ยิงไม่ค่อยโดนอ้าวเฮ้ย มึงลงไปแล้วมึงลุกขึ้นมาใหม่ได้ไง
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่เหลืองลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ครับเนี่ย
อู้อ่าเรียบร้อย
โอ้ยมันยิงเข้ามาจะจ่อก่อด้วยเหรอ โอเค โอเคครับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบครับ
ครับ
อ่าอย่ารถได้แล้วครับ
แล้วมัน
Cops or gangsters or whoever you've got coming after you and bring it to my garment factory.
นี่ครับ ขึ้นได้ยังเอาขึ้นมาแล้วโอเคฮะ
โอเค
Try not to damage the car too much. You can't rob a bank in a wrecked car.
โอเคครับอืมชนแม่งเลย แต่ก็พยายามขับเดี๋ยวมันจะมีแก๊งไล่ตามเราอีกฮะอันนี้ โหยิงอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
ไอไอมันบอกว่าไอ้นี้คาร์บอมอ่ะ
ไอ้นี้ไอ้นี้ car bomb อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อยากได้ car bomb เดี๋ยวจัดให้เลยครับไม่เสียเงินด้วย โหแล้วทางไอ้แบบนี้มันก็ขับยากเนี่ยโอ้ยชนอีก
ใช่
อืมโอ้ย หลบไปไกลๆ เกียบสองกิโลเมตรไม่เป็นไรขับแป๊บเดียวก็ถึงอุ้ยมัน
เออ
บ้าไม่เคยสอนให้ขับรถเลยไงเดี๋ยว อืม Deliver คุรามะ to Lester Factory โอ้ได้เลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปส่งไอ้คุรามะเนี่ยให้ถึงที่ของเราก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ให้พี่บ๊อบยิงสกัดขาไก่ก่อนนะ มันยิงมันยิงโดนได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว
เออมันยิงโดนได้ไงวะโคตรเทพเลยเนี่ย
เออโคตรแม่นเลยเดี๋ยว มันยิงกันได้ไงชีวิตจริงผมว่าโอ้โหแค่แค่แกว่งปืนนี่ก็ยากอะ
ใช่
เอาไฟแตกข้างนึงอีกเออเอาเข้าไป ไหนอยู่ซิอือหือคุรามะ Lester Factory โอเคครับนี่ขับขับเบียดไปเรื่อยๆใกล้ถึงแล้วครับเรียบร้อยผมว่ามันไม่น่าจะได้ตามละ
อ่าฮะ
โอเค นี่ถึงจุดๆนี้แล้วเราเราก็ผ่านแล้วนะครับ
โอเคหายไปแล้ว
ตรงนี้เอ้ยเบรก
ใช่หายไปแล้ว
โอเคฮะ
โอ้
เอียด เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย
ผ่านภารกิจที่สองแล้วฮะ เอาไอ้นี่ดิ นี่สบายบือเลยบอกเออกูสบายกูไม่ได้
Okay,
ขโมย พวกมึง
I'll look after this. Lester will come by your place when you're ready to go.
เด็ก สุดท้ายเครดิตเป็นของกูอีก
<laughs>
<laughs> โอเคฮะเรียบร้อย
จบ
อันที่สองอันนี้อันที่สองครับแล้วก็อันต่อไปก็คือปล้นแบงค์แล้ว
ใช่
ปล้นแบงค์ที่ทางแบงค์มีแค่แสนเหรียญ
ทั้งอืม
<laughs>
น้อยน้อย
อย่าเปิดแบงค์เลยครับมีแค่สามล้านอยู่ทั้งทั้งแบงค์อะ
<laughs> ตึ๊ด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 
โอเคครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำ heist อันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับสำหรับไอตัวของไอเนี่ย ไอ part นี้นะฮะก็คือเป็นการปล้นธนาคารนะเป็นธนาคารไอที่เราไปจอดรถเมื่อกี้
ครับ
โอเคตอนนี้ตอนแรกผมต้องซื้อพวกเกราะแล้วก็กระสุนไปด้วยนะครับแล้วก็จัดการชวนพี่ร็อบ มาอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวปรับเงินนิดนึงห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบคนละเจ็ดหมื่นโอเคเนาะ
โอเคกดเลยว่ะ enter ป่ะ
เอากด enter ครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยว พี่วอปเป็นคนขับใช่ไหม
มันขึ้นอะไรอ่ะ
โอเคงั้น
driver เหมือนกัน
อ่าพี่พี่วอปเป็น driver ของผมเป็น dealer ครับไม่เป็นไรงั้นเอาแบบนี้แหละ
อ่า
โอเคเดี๋ยว dealer เดี๋ยวผมต้องมานั่งแฮกก่อนแล้วก็เดี๋ยวนั่งเข้าไปเจาะด้วย พี่บ๊อบก็จะเป็นคนขับรถนะฮะอันนี้
<chuckles>
โอเคพี่บ๊อบเหมือนคนทำงานนาซาเลยของพี่บ๊อบชุดพี่บ๊อบอะ
นะ <chuckles> จะขึ้นอวกาศแล้วแป๊บหนึ่ง
<laughs> จะขึ้นอวกาศแล้วครับ
<chuckles>
โอเคมา
แล้วดูแล้วดูชื่อป้ายมันนะบัคสตาร์
บัคสตาร์สตาร์บัคหรือเปล่าเดี๋ยว
ใช่ใช่น่าจะใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขับรถด้วยความรวดเร็วครับอันนี้
แล้วก็จะเหมาเสา
โอ้ยไม่เมาหรอกครับโหพี่บ๊อบเอาอะไรมาพูดผมไม่เคยเหมา
ไม่เคยเหมา
เออ เนี่ย
งอนี่ไงเกือบแล้ว
มามาไม่โดนครับเนี่ยขับผมขับด้วยความปลอดภัยครับ safety first
นี่ไง
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ <laughs> โอเคแล้ว
เต็มเต็มเลยเมื่อกี้
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมค่อยๆขับเขาบอกว่ามีให้ skip ด้วยนะครับแต่ว่าจะเสีย สี่พัน นะฮะแต่ว่าซึ่งผมก็จะไม่เอานะฮะ
อู้ อ๋อนี่ไงเห็นแล้วกด E ใช่ป่ะ
ไม่ผมอย่าอย่ากดนะครับอย่ากดอย่า
<chuckles>
<laughs> เราจะไม่ skip ครับอันนี้
โอ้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 
เพราะว่าเพราะว่าเราอยากได้เงินนะ เนี่ยใกล้ถึงแล้ว โอเคโอ้ยอื้
โอ เต็มตูดเลย
ม ไม่เคยเหมาโอ้ยทุบกระจกเลย
อร่อย
ผมไม่เคยเหมาจริงๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ต้องดิฟเข้าต้องดิฟเข้าเฮ้ยเอา
เออ อ้าว อ้าวติดติด
เอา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 
อ่าโดนลากไปแล้ว
ยิงล้อมทิ้งเล่นเลย
<chuckles>
<laughs> โอเคอะมา พี่บ๊อบครับเชิญครับคันน้ำมันเป็นของคุณครับ
ไหนเข้าเข้าทางไหน
เข้าทางซ้ายเข้าทางซ้ายประตูมันไม่เหมือนประเทศไทยฮะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำการแฮ็กนะพี่บ๊อบก็ขับไปก่อนเลย
แว้นไปแล้ว
ยกล้อแล้วยกล้อเลย โอเค มาแล้วของผมก็ตอนนี้อยู่ฉากแฮกแล้วครับโดยวิธีการเล่นก็แค่กดไอ้นี่ครับกด enter แล้วก็กดลูกศรแบบลูกศรขึ้นลงไม่ให้มันชนไอ้แผงวงจรนะฮะถ้าชนแล้วมันก็จะเริ่มใหม่นะครับ
อู้
อันนี้โอเคอันนี้ผมจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไม่ยากครับอันนี้
เฮ้ย อู้
โอเคแล้วก็เลี้ยวลงเลี้ยว ขึ้นเลี้ยวลงเลี้ยวโอเคครับผ่านด่านแรกเรียบร้อยฮะ เหลืออีกสองด่านมากด enter แล้วก็อันนี้อันที่สองมาเลี้ยวลง
อือหือ
เลี้ยวโอ้ยโอ้ยแบบว่านะ โอ้ยเอา เอากำ เผลอชนเมื่อกี้โห ขนาดผมเป็นคนไทยนี่ตำนานเกมงูยังแพ้ครับ
อู้ ชิบหายแล้ว
อัพเป็นไรครับ
อ๋อเปล่าแพ้ก็เห็นบอกชนด้วยเหรอ
เปล่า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 หมายถึงไอเนี่ยไอเกมงูครับเมื่อกี้
อู้ อ๋อ
โอ้ยเมื่อกี้ก็เกือบชน
แยกหน้าเลี้ยวซ้าย
โอเคครับมาผ่านด่านที่สองเรียบร้อยฮะ
อู้ อู้เกือบโดน
แล้วก็อันต่อไปอันสุดท้ายอ้ออ๋อผมไม่เห็นโอเคเอาใหม่
อู้อู้
โอเคแล้วก็ทำการค่อยๆงูเลื้อยเลื้อยเรื่อยแล้วก็ไหนว่าอ่ะมาทางนี้โอเคฮะ ไหนดูซิโห
โอ้ดิบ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 
ไอ้นี่แฮกนานมากเลยเนี่ย
โอ้เหมาเสาไปแล้วต้นหนึ่ง
<laughs> เหมาเสาไปแล้วต้นหนึ่ง
<laughs> กดกดแต่รัว
โอเคครับเรียบร้อยครับ มาฟังผมเสร็จแล้ว
ๆนี่ยังขับไม่ถึงเลย
โอเค System Hack เรียบร้อยฮะ โอเคอ๋ออีกเก้าร้อยเมตรก็ไม่เป็นไรครับ
หลบไปหลบไป
ไหนดูโอ้โหรถรถพี่ไปเหมาอะไรมาหรือเปล่า
ฮะ
เห็นข้างๆมีรอยถลอกฮะ
อ๋อข้างๆไปปัดตูดโดนเสามาดิฟโดนเสา
<laughs> ดิมโดนเสา
<laughs> ดิฟโดนดิฟโดนเสา
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราลงไปแล้วเดี๋ยวผมมีหน้าที่ที่จะจอดแต่ว่าพี่บ๊อบต้องเป็นคนคอยยิงไล่ไม่ให้แบบไอ้นี่นะครับแบบไม่ให้คนให้คนมันเกิดแตกตื่นนะครับเขาคือเขา control ให้มันเกิดคนเกิดอาการแตกตื่นหรือเรียกง่ายว่า ซี ซี นั่นเองนะฮะ
โอเค
ภาษา L
ยังไงต่อ
โอเค bring up bring up the โทรศัพท์ <laughs> bring up the โทรศัพท์ โอเคครับแล้วก็กดไอแอปนี้แล้วก็กด activate นะครับแล้วมันก็จะเปิดประตูไอห้องเก็บเงินให้นั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็กดตัว
อืม
G ครับ
กด G
แล้วก็เตรียมตัวผมก็เตรียมตัวลงละ
เดี๋ยวนะทำไมกด
เออน่าได้แล้วครับ แล้วก็ลงเลยไหมครับ
อ่าฮะ
โอเคลงเลย
ไหนหน้ากากไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเอ้ยหยุดอืมอืม ไหนว่ายิงกล้องเล่นดีกว่าครับ
อ๋อหน้ากากมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นอะยิงไม่ได้สักทีอะ
ไหน
ไอ้ไอ้เปล่าผมพยายามยิงกล้องเฉยๆฮะ แล้วก็รู้สึกข้างนอกมันจะมีกล้องด้วยปะ ที่จริงไม่ต้องยิงก็ได้นะแต่ผมอยากยิงเฉยๆ
เดี๋ยวนะทำไมกล้องนี้มัน โอเคได้แล้ว
อ๋อเนี่ย โอเคอะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มไปเจาะเลยแล้วกัน
มาได้แล้ว
โอเคไหนวะตู้ไหนวะอ๋อเนี่ยโอเคมา
อืม ดอนชูดเหรอดอนชูดเหรอ
อย่าอย่ายิงโดนคนนะพี่โดนคนแล้วเฟลเลย
โอเคโอเค
ครับโอเคแล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเจาะครับคือเราต้องค่อยๆเจาะเข้าไปครับง่ายสุดแล้วมันจะได้ไม่ไม่
อื ม
overheat แล้วเราก็จะได้แบบผ่านไปแบบสบายๆครับเพราะตอนแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยคือเอาจริงๆนะครับคือผมเป็นคนที่ทำ
อืม
overheat บ่อยมาก แล้วก็ตอนนี้ผมก็ฝึกมาจนแบบเซียนละนะครับเรื่องเรื่องการเจาะอันเนี้ยโอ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 เดี๋ยวนะพักก่อนนิดนึงแดง
อ๋อ ยิง ยิงยิง
โอเคครับ
ยิงยิง
มา แล้วก็น่าจะผ่านอันที่สามเรียบร้อยฮะแล้วก็อันสุดท้ายฮะ
ยิงยิง
เจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเอาเอามันไม่เจาะอีกอีกเคีย โอเคเรียบร้อยครับจอดเรียบร้อย
ดอนชูดมีเหรอดอน ดอนชูดเหรอ
ผมได้ไปแล้วตู้หนึ่งหกเจ็ด เอื้อปิดประต
ดอนชูดเหรอดอนูชูดเหรอ
โอเคเอ้ย อืมเอ้ยเสียงตำรวจมาแล้ว
เข้าเลยไหม
เข้าเข้าไปในรถเลยครับเข้าไปในรถเลย เนี่ย รถรถเราครับรถเรารถเรา
เดี๋ยว
โอเคครับแล้วก็ขับเหยียบเลยครับ
ประตู go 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 ไปแล้ว
เนี่ยโอเค เดี๋ยวพี่วอปขับไอเนี่ยครับขับแทรกพยายามแทรก
อู้
ชิดขวาไว้ครับชิดขวา
นี่ขวาเหรอ
ใช่ครับชิดขวาแล้วก็ไอตอนเนี้ยอันเนี้ยถลกถลกขวาเลยครับถลกขวา
อู
นั่นแหละครับ
้
อุ้ย
เอ้าจะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปรถคว่ำแบบนั้นแล้วก็ตรงแล้วก็ด่านต่อไปถลกกลางครับไอป้อมต่อไปถลกกลางแบบชนแบบชนที่รถมันจอดแบบแยกๆหน่อยครับ
หายละ อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวผมพยายามยิงสกัดให้นิดนึง
อืม
นั่นครับเนี่ยเข้าเข้าถลกกลางนี่เลยครับถลกกลางถลกกลางนั่นแหละฮะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอฮอมารับครับ
ฮอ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 
เออเออคนคนละฮออันนั้นคนละฮอครับอันนี้
อ๋อ คนละฮอคนละ
โอเคครับแล้วก็ถลกถลกถลกตรงนี้ครับเออนั่นแหละถลกนั่นแหละครับ
อันนี้ นั่นแล้ว
โอเค
ปิวเลย ตำรวจ
แล้วก็อันสุดท้ายอันสุดท้ายนั่นครับ
โอ
โอ้
้
โอ้ยระวังนะพี่เอ้ยยิงเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมเนี่ยตอนนี้ โอเคมาไอ้ตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับขับตรงขับตรงไปให้ฮอรับได้เลยครับ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่บ๊อบเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม
เก็บแต้มผมไปทันแล้ว
เก็บแต้มเก็บแต้มไม่ได้มั้ง เนี่ยเดี๋ยวให้ฮอเขารับเลยครับ ครับ
โอ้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 
เอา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 
หายละ
เอาแล้วเขาบอกว่าได้ได้ under the cargo เนี่ยครับได้ละ
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว
โอเค เรียบร้อยอะ
โอเค นึกว่าไม่โดนแหม่
ผมก็ตกใจอยู่ทำไมเอ๊ะมันชน
เออทำไมมันมันถึง <laughs>
<laughs> โอเคอะเรียบร้อยอะเงินเจ็ดหมื่นของเราฟรีๆครับ
จบเลย
เออจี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 อะ ไหนดูซิไอ้อ้วนเอามาแล้วเนี่ยอืม
ไม่อ้วน
เนี่ย
Show it to me.
อ่าเนี่ยแบงค์แม่งมีแค่หนึ่งแสนทั้งทั้งธนาคารอะ
Holiday season at the Crest residence, and
น้อยจัง
ตัวผมยังมีตังค์เยอะกว่านี้อีก
Daddy's out drinking. Say,
<laughs> บักสตาร์บักสตาร์
fast. If that thing I talked about comes up, I'll call you.
เกมมาไอ้นี่ไอ้แก่ก็
And in the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you're a reliable pair of hands.
ภาพอีกแล้ว โอเค skip ได้ไหมเนี่ยโอ้ skip ไม่ได้ด้วย อันนี้
อืม
Hey,
โอเคเอ้ย
for a first time that wasn't bad.
เรียกกู มาอีก
<laughs>
Don't get clingy.
อะไร don't get penning อะไรของมันเนี่ยพามพาม
ล่าม
โอเคครับมา โอ
อ้าว้ <laughs>
โอเคครับ potential take actual take อ๋อมีหักนิดนึงนี่หว่า เพราะว่าเราไปขับชนนิดนึง อ๋อเจ็ดหมื่นหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ elite complete ไม่ไม่ไอ้นี่เดี๋ยวดูซิ <laughs> damage less than หกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ nobody give a shit ใช่ก็ก็ไม่ complete อยู่ดีนั่นแหละฮะ
จ
<laughs> นะครับก็ได้เจ็ดหมื่นหนึ่งไปฟรีๆฮะเรียบร้อยที่จริงไอ้ภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจปั๊มเงินดีๆ อันหนึงเลยนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองเล่นกันได้ครับ
ำอ่าฮะ
ให้เพื่อนที่เขามี heist นี้แล้วลองไปเล่นกันนะฮะง่ายกว่า ก็สำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ทั้งคู่กันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อยากให้ทำอะไรกับ
ใช่
จี ที เอ บ้างก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แต่ว่าเออจะว่าไปของผมมีปัญหานิดนึงครับ คือเราไม่สามารถ bookmark map ได้ที่จะเอามาเล่นนะครับ คือแบบไอ้พวก map แข่งรถมินิเกมแบบที่มันฮาๆแบบเนี้ยคือผมไม่สามารถ bookmark ได้ใครที่มีวิธีแก้ปัญหาก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ใครที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่บ๊อบก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะติดใจนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่บ๊อบก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โชว์ดูล็อกใส่เลย
สวัสดีครับ <laughs>
<laughs> โอเค สวัสดีครับ